สวัสดีครับผมนายรพีภัทร เลาะหริ่มรหัสนักศึกษาหกเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์เก้านะครับ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกล วิชา Computer Aided Design นะครับ รหัสวิชาหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกสองหกศูนย์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำรูปอันนี้นะครับ ทำ lofted cut นะครับ ผมจะดูคลิปอาจารย์ประกอบไปด้วยนะครับ
จะแสดงรูปนี้นะครับเคสตัวอย่าง จะลองไปลอง ทำมาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับ ไปที่ New Part นะครับ ก็จะเป็นการเปิดในส่วนของ Feature Manager Design Tree ขึ้นมานะครับที่จะเข้าไปที่แท็บ Sketch นะครับ
สเก็ตนะครับ
จะจะ Sketch ในส่วนของ Corner Rectangle ขึ้นมาก่อนนะครับ
Corner rectangle นะครับ
อาจารย์เลือก Sketch ที่ Front Plane นะครับ การคลิกมุมของ สี่เหลี่ยมนะครับที่จุด origin นะครับแล้วลากไปคลิกขวานี้นะครับได้ Smart Dimension นะครับ
Smart Dimension นะครับ
นี้เท่ากับ สองร้อยนะครับ
สองร้อยครับ
แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะครับเท่ากับสองร้อย
ตรงนี้ครับสองร้อยนะ
เจอนะครับ จากนั้นจะไปที่ในส่วนของ Feature นะครับ แล้วก็เลือก Extrude
จาก feature นะครับ
อาจจะ Extrude ไปทางด้านนู้นนะครับ
Extrude นะครับ
เท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ
ไปฝั่ง หนึ่งร้อยนะครับ
คลิกเข้ามาถูกนะครับ นะครับอาจจะ extrude ไปทางด้านนู้นนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ แบบนี้นะครับ
ติ๊กถูกเลยครับ
คลิกเข้ามาถูก นะครับ จากนั้นอาจารย์จะ sketch profile นะครับทั้งสามอันนะครับอันแรกนะครับอาจารย์คลิกที่ top plane นะครับ
ต่อไปที่ top plane นะครับ
จะเลือก top plane อาจารย์เลือก sketch นะครับ
แล้วสเก็ตนะครับ
อาจารย์ใช้ในส่วนของ center rectangle นะครับเปิดนะครับ
ต่อไปใช้ Center Rectangle นะครับ
คลิกเส้นสี สีส้มนี้นะครับ
คลิกเส้นนี้นะครับ
กดนะครับแล้วลากแบบนี้นะครับ ใช้ Smart Dimension ในการบอก ขนาดครับเส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ
Smart Dimension บอกขนาดนะครับ
เท่ากับยี่สิบนะครับแล้วก็เส้นนี้ครับเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับ ก็เส้นนี้นะครับเท่ากับหนึ่งร้อย เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
หนึ่งร้อยครับ
โอเคนะครับจากนั้นลองปรับ ไอ โอ view นะจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ
โอเคประมาณนี้ครับ
คลิกเข้าใหม่
ติ๊กถูกปรับไอ
ออกจากสเก็ตครับ
โอ View ดูครับ
โอเคนะครับจากนั้นอาจารย์จะคลิกที่ Top Plane นะอาจารย์จะสเก็ตสร้าง plane ขึ้นมานี่นะครับกด Ctrl ค้างไว้นะครับที่แป้นคีย์บอร์ด
กด Ctrl
กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์มาให้ขึ้นเอาเมาส์ที่ top มาที่ Top Plane แบบนี้นะครับให้ขึ้นลูกศรนี้นะครับคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วลากขึ้น นะครับก็จะเป็นการดึงสเก็ตขึ้นมาแบบนี้นะครับที่การดึงขึ้นมาเป็นระยะหนึ่งร้อยนะครับ
ลากขึ้นมา เป็นหนึ่งร้อย
ประมาณนี้จำนวนหนึ่งสเก็ตนะครับ เข้ามาถูกนะครับ
ถูก
ที่อาจารย์คลิกที่สเก็ตนี้นะครับอาจารย์เลือก
คลิกที่สเก็ตนี้นะครับ
สเก็ตนะครับ
เลือกสเก็ตนะครับ
อาจารย์สเก็ตตรง plane หนึ่งตรงนี้นะครับอาจารย์ใช้ Circle นะครับคำสั่ง
คลิก
Circle
ใช้ Circle นะครับ
คลิกที่จุดกึ่งกลางเด่นแล้วลากออกมานะครับ
คลิกที่จุดกลางนะ
จากนั้นใช้ Smart Dimension ในการกำหนดขนาดนะครับ
ครับ ใช้ Smart Dimension บอกขนาด
เท่ากับห้าสิบนะฮะ diameter เท่ากับแบบนี้นะครับพอปรับไป
จุดห้าสิบ
View นะครับ จะได้ลักษณะนี้ขึ้นมาออกจากสเก็ตเลยนะครับอาจารย์คลิกขวาที่ plane แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายไปนะครับ จากนั้นการสเก็ตที่ตัวโปรไฟล์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยคลิกสเก็ตที่ตรงขวาที่ plane แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายไปนะครับ
ก็ไปคลิกให้มันหายนะครับ
จากนั้นการสเก็ตที่ตัวโปรไฟล์ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยคลิกสเก็ตที่ตรงพื้นผิวด้านนี้นะครับ คลิกพื้นผิวด้านนี้นะครับจะเลือก
เลือก edit สเก็ตนะ
จะคลิกพื้นผิวด้านนี้นะครับ จะเลือกสเก็ตนะครับ จะเลือกสเก็ตครับ จากนั้นจะเลือก center point นะครับสล็อตตรงนี้นะครับจากที่บนเส้นนี้นะครับด้านนี้นะครับ จะเลือกสเก็ตนะครับ จะเลือกสเก็ตครับ จากนั้นจะเลือก center point นะครับสล็อตตรงนี้นะครับ
เลือก Center Point Slot นะ
จากที่บน เส้นนี้นะครับลากออกมาแนวนอนแบบนี้ถ้าลากแนวนอนไม่ได้นะครับ ลากเฉียงๆก่อนแล้วดึงออกมาตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกนะครับ
Center Point
คลิกที่เส้นตรงนี้นะครับ
Slot
center ตรงนี้ออกมาแนวนอนแบบนี้ถ้าลากแนวนอนไม่ได้นะครับ
สล็อตตรงนี้นะครับ
ลากเฉียงๆก่อนแล้วดึงออกมา center point นะครับสล็อตตรงนี้นะครับ จากที่บนเส้นนี้นะครับลาก
คลิกตรงนี้
ออกมาแนวนอนแบบนี้ถ้าลากแนวนอนไม่ได้นะครับ ลากเฉียงๆก่อนแล้วดึงออกมาตรงนี้นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกนะครับ คลิกที่เส้นตรงนี้นะครับ center ตรงนี้ แล้วก็เลือกให้เป็น horizontal นะครับนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นคลิกเส้นด้านบนตรงนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบ
ใช้ Smart Dimension นะ
นะครับ แล้วก็
เส้นด้านบน
ตัวรัศม
นะครับยี่สิบ
ี จะได้มีส่วนขนาดนะครับ คลิกที่จุด origin นะครับ
สิบครับ
ก็คือเส้นนี้นะครับมีขนาดเท่ากับหกร้อยหกสิบ
จุด origin นะครับจนถึงเส้นนี้นะครับ
นะครับ
มีขนาดร้อยหกสิบนะครับ
ในที่นี้นะครับให้กด เอ เอส ซี เพื่อออกจาก Smart Dimension นะครับ
กด เอ ซีออกนะครับ
จากนั้น อาจารย์จะแบ่งในส่วนของตัวจุดเส้นนี้นะครับ เป็นทั้งหมด แปด จุดด้วยกันเท่าๆกันนะครับอาจารย์ไปที่ Tool นะครับ Sketch Tool นะครับ
ไปที่ Tool นะครับ Sketch Tool นะครับ
แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Split Entity นะครับอาจารย์คลิกเส้นนี้นะครับขึ้นหน้าต่าง Tool นะครับ Sketch Tool นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Split Entity นะครับอาจารย์คลิกเส้นนี้นะครับ
ไปที่ส่วนของ Split Entity นะครับ
ขึ้นหน้าต่างแล้วกดโอเคเลยนะครับ ครับ Sketch Tool นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Split Entity นะครับคลิกเส้นนี้นะครับขึ้นหน้าต่างมากดโอเคเลยนะครับ
โอเคนะครับ
คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ ก็คลิกตรงนี้นะจะได้หมดแปดจุดขึ้นมาครับจากนั้นกดกากบาทนะครับ จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะจะได้หมดแปดจุดขึ้นมาครับจากนั้นกดกากบาทนะครับ จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เอ่อพอได้แบบนี้แล้วนะครับปรับ ไอ โอ วี ดูก็ได้นะครับโอเคกดออกจากสเก็ตเลยนะนี่ใจก็มา
ปรับโปรไฟล์ครับ
edit sketch วงกลมเช่นเดียวกันนะครับคลิกขวาที่วงกลมนะครับตัวนี้
คลิกขาคลิกขวาที่วงกลมครับ
แล้วก็เลือก edit sketch
เลือก Edit Sketch นะครับ
นะแบบนี้เลยนะครับ เอ่อในที่อาจารย์ก็จะเลือกเอ่อ tool เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ sketch tool นะครับ เลือก split entity นะครับอาจารย์เลือก quadrant นี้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 สี่ quadrant แล้วก็มาเลือกส่วนของ แบ่งตัวนี้ด้วยนะครับในส่วนของมุมนะครับ ก็ได้ทั้งหมดแปดจุดออกมาแบบนี้นะครับจากนั้นกดกากบาทไปนะครับ ขอปรับเป็น ไอ โอ วี ดูจะได้มาประมาณนี้นะครับสเก็ตเลยนะครับจากนั้นคลิกขวาที่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือก edit sketch นะครับ ขอปรับเป็น ไอ โอ วี ดูจะได้มาประมาณนี้นะครับสเก็ตเลยนะครับจากนั้นคลิกขวาที่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับตัวนี้นะครับ
งั้นคลิกขวาที่นี่นะครับ
เลือก edit sketch นะครับ
เลือก Edit Sketch นะครับ
ไปที่ tool นะครับ
ไป ที่ตัวนี้นะครับ
sketch tool นะครับเลือกเป็น split เป็นที่นะครับ ในที่อาจารย์ก็จะแบ่ง กึ่งกลางเส้น นะครับ ทางสีดำนะครับอาจารย์ก็ได้ทั้งหมดแปดจุดรวมมุมด้วยนะครับ เป็นพวกจุด นะกดกากบาทเลยครับ ปรับ ไอ โอ วี ดูจะได้มาประมาณนี้นะครับ ออกจากสเก็ตไปทั้งหมดแปดจุดรวมมุมด้วยนะครับ เป็นพวกจุด นะกดกากบาทเลยครับ
เข้ามาเลยนะครับ
ปรับ ไอ โอ วี ดูจะได้มาประมาณนี้นะครับ ออกจากสเก็ตนะครับ โอเคนะครับในทีนี้พอจำได้ตัวโปรไฟล์ตรงนี้นะครับจะลองไปใช้คำสั่งนะดูนะครับ
นี่นะครับ
ไปที่ feature นะครับ
ตัวใช้คำสั่ง Feature ครับ
จะใช้คำสั่งตัว loft cut นะครับ
ใช้ตัว Loft Cut นะครับ
จะก็จะขึ้นในส่วนของ Feature Manager นะครับ จะขึ้นเป็น loft cut แบบนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ที่เราเลือกก็จะมี Profile นะครับ Start End นะ Constraint นะครับ Guide Curve นะครับ แล้วก็ Center Line แล้วก็ Parameter นะ Parameter นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Sketch Tool ที่เราเลือกนะครับ และยังมีในส่วนของ Trim Feature นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Curve
Word Display
Display นะครับ Curvature Display ครับเอ่อในที่นี้อาจารย์มาดูในส่วนของโปรไฟล์ก่อนนะครับอาจารย์คลิกที่โปรไฟล์ตรงนี้ครับ จะเลือก จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ
จุดนี้นะครับ
อาจารย์ก็ได้ในส่วนของลักษณะโปรไฟล์ของตัว
นี้
sweep ของอาจารย์แบบนี้นะครับลองบันทึก
ใช่
เข้ามาชูดูนะครับอาจารย์ก็ได้ในส่วนของตัว loft นะครับโปรไฟล์มานะครับได้ตามหน้าที่เคย นี้มันจะเป็นเงาที่อาจารย์ขอปิดส่วนของ material อาจารย์นิดหนึ่งครับ delete material ไปโอเคได้แบบนี้นะครับ ก็จะดูชัดเจนนะครับ ในการคลิกขวา edit นะครับ edit feature นะครับแบบนี้นะครับ อาจารย์ นะครับได้ตามหน้าที่เคยนี้มันจะเป็นเงาที่อาจารย์ขอปิดส่วนของ material อาจารย์นิดหนึ่งครับ ของตัว อาจารย์ก็ได้ในส่วนของลักษณะโปรไฟล์ของตัว
จะได้เป็นแบบนี้นะครับ
sweep ของอาจารย์แบบนี้นะครับลองบันทึก เข้ามาชูดูนะครับ
คลิกมาถึง
อาจารย์ก็ได้ในส่วนของตัว loft นะครับโปรไฟล์
ก็จะได้เป็น เป็นอย่างนี้นะครับ
นะครับได้ตามหน้าที่เคยนี้มันจะเป็นเงาที่อาจารย์ขอปิดส่วนของ material อาจารย์นิดหนึ่งครับ delete material ไปโอเคได้แบบนี้นะครับ ก็จะดูชัดเจนนะครับ ในการคลิกขวา edit นะครับ
คลิกขวา
นะ edit feature นะครับ
Edit Feature
แบบนี้นะครับ อาจารย์ลองไปเลือกตรง start ให้เป็น normal นะครับซึ่งมีขนาด vector เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่ end นะครับก็ขนาด vector เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็จะตัว vector ตัวนี้ที่ขึ้นจากโปรไฟล์ขึ้นมานี้ก็จะตั้งฉากนะครับเพราะว่า normal ของตัวโปรไฟล์นะครับโดยที่เวกเตอร์นี้นะครับลองติ๊กเข้ามาดู ครับตัว guide curve ก็จะออกมาเป็นลักษณะที่เป็น normal จากโปรไฟล์นะครับทั้งที่โปรไฟล์สุดท้ายกับโปรไฟล์แรกนะครับ
จะเป็น แบบนี้นะครับ
จากนั้น อาจารย์ คลิกขวานะครับเลือก delete ตัว loft ที่อาจารย์สร้างขึ้นมาไปก่อนนะครับ ตัว edit view นะครับ
คลิกขวา delete ตัวล็อกนะครับ
ในที่นี้อาจารย์จะลองมาใช้ในส่วนของ feature นะครับแล้วก็ลองคัดอีกครั้งหนึ่งจะเลือกโปรไฟล์นะครับ จุดนี้ จุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ นี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีส่วนของ Thin Feature ซึ่งที่ Thin Feature นะครับ
Thin Feature นะครับ
ก็จะเป็นการสร้างตัวความหนาของเนื้อนะครับที่เราจะเลาะโครงสร้างนะครับ ช่องนะครับนะนี่สำหรับห้า เลือกเป็นห้า ต้องคลิกเลยนะครับพอ พิมพ์มันก็ต้องคลิกเลือกตรงนี้หนึ่งเพื่อให้ตัวนี้มันเปลี่ยนนะครับก็สามารถที่จะปรับความหนาเป็นแบบ one direction นะครับสามารถกลับเข้าเข้าในนะครับหรือออกนอกได้แต่นี้คือมันหนาเกินไปนะครับมันเด้งเข้าในไม่ได้เพราะว่าส่วนโค้งไม่ยอมรับนะครับโอเคนะครับถ้าจะลองลดตัวนี้เหลือสักหนึ่งนะครับเราจะคลิกสองนิดนึงโอเคปรับแล้วจะปรับให้ความหนาเข้าในนะครับได้ละ
นี่จะเป็นแบบนี้นะ
ตัวร่องความหนาเข้ามาตรงนี้ครับจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ครับแล้วก็ ที สองก็คือลงล่างนี่นะครับส่วนของร่องสล็อตนะนี้จะลองเลือกเป็น from direction ก็แล้วกันนะครับ มีการติ๊กออกนอกนะครับสัก ห้าแล้วกันนะครับการติ๊กขึ้น โอเคห้าครับ โอเคคลิกคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสล็อตที่เป็นห้านะครับ เอ่อโอเคนะฮะ เดี๋ยวนะลดนิดนึง ลดสิบห้าละ ห้า enter นะครับ คลิกลบนะครับ ปึ๊บโอเคมาแล้วนะครับคลิกลบเมื่อกี้นะคลิกลบเนี่ย ก็จะเป็นห้านะครับลองคลิกเข้ามาดูนะครับ ในส่วนนี้มันก็จะถามว่าออกไป cut all body เลยไหมโอเคอาจารย์เลือก all body ให้โชว์นะครับ แต่ก็จะโชว์ all body เพราะว่า body ตัวนี้มันแยกออกเป็นสอง body ละ นะครับในส่วนของ solid มันก็แยกออกมาเป็นสอง body ละ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะโชว์ในส่วนของ loft cut สอง body นะครับนี่คือเส้นลักษณะ loft นะโดยใช้ trim loft นะครับ เดี๋ยวทีนี้อาจารย์คลิก delete ไปนะครับ ต่อไปนะครับอาจารย์ปรับเป็น parametric view นะครับอาจารย์จะใช้สร้างในส่วนของ center
เป็นตัวข้อมูล
อาจารย์ใช้ในส่วนของ front plane นะครับ
จะใช้คำสั่ง front plane นะครับ
อาจารย์เลือก sketch นะครับเลือก sketch อาจารย์ใช้สั่ง line นะครับคลิกที่จุดนี้นะครับ
เก็บ สเก็ตนะครับ ใช้คำสั่ง line นะครับ
ลากขึ้นมานะครับ เอาเมาส์มาจี้นี่อย่ากดนะครับนะจี้ให้
ไม่ใช่ ต้องกดตรงนี้นะ delete นะ
sketch การใช้สั่ง line นะครับคลิกที่จุดนี้นะครับ
นะครับไม่ใช่
ลากขึ้นมานะครับ เอาเมาส์มาจี้นี่อย่ากดนะครับนะจี้ให้เส้นตามนี้มา
คำสั่งไลน์นะ
คือฉบับนี้ครับคลิกขวาแล้วก็เอาเมาส์ ไปนะครับ ต่อไปนะครับอาจารย์ปรับเป็น parametric view นะครับอาจารย์จะใช้สร้างในส่วนของ center อาจารย์ใช้ในส่วนของ front plane นะครับ อาจารย์เลือก sketch นะครับนะที่ให้เส้นตามนี้มา คือฉบับนี้ครับคลิกขวาแล้วก็เอาเมาส์ที่
นะครับ
ในส่วนของเส้นจุดกึ่งกลางของ สล็อตตัวนี้นะครับ กด อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับคลิก normal ทีที นะครับ อันนี้มันจะไม่ตรงกลางนะครับให้คลิกนะเส้นที่เส้นตรงนี้นะ แล้วเลือกเป็น vertical ทีที นะครับเอ่ออันนี้มันจะไม่ตรงกลางนะครับ ให้คลิกนะเส้นที่เส้นตรงนี้นะ แล้วเลือกเป็น vertical นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่เป็นแนวนอนนะครับ ก็ให้คลิกที่เส้นแล้วเลือกเป็น horizontal นะครับนะจะได้แบบนี้แนวตั้งแนวนอน relation ที่เกี่ยวแบบนี้นะครับ จากนั้นใช้ในส่วนของตัว
ต่อไปใช้ส่วนของ
fillet นะครับ คลิกที่ตัวมุมนี้นะครับ
fillet นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ
ที่อาจารย์จะใช้ทั้งหมดเท่ากับ หกสิบมิลลิเมตรนะครับ
จะเป็นหกสิบนะครับ
ที่เข้ามาถูกเลยนะครับ
ที่มันถูก
จะได้ในส่วนของเส้นออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นเส้นนะครับ center line นะครับของการ loft
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ที่เราจะใช้นะที่เครื่องหมายถูกนะครับ ในที่นี้ออกจากสเก็ตเลยครับ
ไปออกจากสเก็ตนะครับ
โอเคนะครับ
ไปที่
ไปเลือก feature นะครับ loft cut นะครับ
ฟีเจอร์ นะครับ loft cut
อาจารย์จะเลือกโปรไฟล์นะครับจากนั้นโปรไฟล์นี้จุดนี้ครับ
ใช่นะครับ
แล้วก็จุดนี้ นะครับ ทีนี้จะมีให้เราเลือกในส่วนของ center line pointer ตรงนี้นะครับอาจารย์ก็เลือกเส้นนี้ให้เป็นเส้นในการ loft เลยนะครับ คลิกเข้ามาถูกนะครับ ก็ได้ในส่วนของตัว loft ออกมาแบบนี้นะครับ การคลิกขวา edit feature นะครับการบังคับให้ที่ end นะครับ ที่ end เป็นแบบ normal ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ edge start กับ end นะเป็นแบบ normal ติดอยู่นะครับก็จะได้ในส่วนออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับในที่นี้การติดในส่วนของการใช้ loft ตัวนี้ไปนะครับ yes นะครับคลิก yes โอเคนะครับ และการคลิกให้นะครับในส่วนของ sketch ห้านี้นะครับที่เส้น center line ในนี้การจะสร้างในส่วนของ ตัว guideline นะครับ ในการที่จะทำให้ตัว loft ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อาจารย์จะนี่มันเป็นลักษณะของตัว ที่เป็น สาม ดี นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ plane ทู ดี ได้ครบทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นอาจารย์จะเลือกสเก็ตที่เป็นสเก็ต ทรี ดี ครับหรือที่ ครับ นะครับเจอนะครับ ทีนี้จะมีให้เราเลือกในส่วนของ center line pointer ตรงนี้นะครับอาจารย์ก็เลือกเส้นนี้ให้เป็นเส้นในการ loft เลยนะครับ คลิกเข้ามาถูกนะครับ ก็ได้ในส่วนของตัว loft ออกมาแบบนี้นะครับ การคลิกขวา edit feature นะครับการบังคับให้ที่ end นะครับ ที่ end เป็นแบบ normal ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่ edge start กับ end นะเป็นแบบ normal ติดอยู่นะครับก็จะได้ในส่วนออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับในที่นี้การติดในส่วนของการใช้ loft ตัวนี้ไปนะครับ yes นะครับคลิก yes โอเคนะครับ และการคลิกให้นะครับในส่วนของ sketch ห้านี้นะครับที่เส้น
คลิกตรงนี้
center line ในนี้การจะสร้างนี้ไปนะครับ yes นะครับคลิก yes โอเคนะครับ และการคลิกให้นะครับในส่วนของ sketch ห้านี้นะครับที่เส้น center line ในนี้การจะสร้างในส่วนของ ตัว guideline นะครับ ในการที่จะทำให้ตัวคอร์สทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
เราสร้าง guideline นะครับ
อาจารย์จะนี่มันเป็นลักษณะของตัวที่เป็น สาม ดี นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ Plane ทู ดี ได้ครบทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเลือกสเก็ตที่เป็น
Sketch นะ
สเก็ต ทรี ดี นะครับหรือ
Sketch ทรี
ทรี ดี Sketch นั่นเองนะครับ
ดี นะครับ
อาจารย์เลือก plane sketch ทรี ดี มานะครับจะขึ้นประมาณนี้ อาจารย์เลือกในส่วนของ Spline Line นะครับ
ไปเรื่องของ Spline นะครับ
คลิกที่จุดนี้นะครับ สัมพันธ์กับจุดนี้
นี่นะครับ
แล้วก็ซูมเข้ามานิดหนึ่งนะครับ สัมพันธ์กับจุดนี้นะครับ
ประมาณนี้
จะได้แบบนี้ออกมานะครับ
นะครับ
กดอี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับได้แบบนี้
กด Easy นะครับ
ปรับเป็น View นะครับที่หนึ่งก็จะง่ายขึ้นนะนะการออกจากสเก็ตเลยนะครับนะปึ๊บแบบนี้นะครับ คลิกที่ว่างทีหนึ่งนะครับ เราจะได้ตัวสเก็ตประมาณนี้ครับไปเลือก ทรี ดี Sketch อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับ
ทรีดี Sketch อีกครั้ง
ขึ้นเป็น Sketch สองนี้นะ ไปเลือกในส่วนของ Spline นะครับจะเลือกจุดนี้นะครับสัมพันธ์กับจุดนี้ แล้วก็สัมพันธ์กับจุดนี้นะครับนะคลิกกด อี เอส ซี ที่เป็นคีย์บอร์ดนะครับเป็นการออกจากคำสั่ง Spline นะครับนี้ออกจากสเก็ตนะครับ คลิกที่ว่างทีนึงนะครับจะได้สเก็ตออกมาสองสเก็ตละที่เป็น ทรี ดี จากนั้นไปที่สเก็ตนะครับ เลือก ทรี ดี Sketch อีกครั้งนะครับจากเลือกในส่วนของ Spline ก่อนนะครับ เราเลือกจุดนี้นะครับ แล้วก็เลือกสัมพันธ์กับจุดนี้ แล้วก็สัมพันธ์กับจุดนี้นะครับแบบนี้นะครับ กด อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดเพื่อจบคำสั่ง Spline นะครับ จากนั้นออกจากสเก็ตเลยแบบนี้นะครับคลิกที่ว่างทีหนึ่งนะครับ เพื่อยกเลิกการเลือกที่ตัวสเก็ตนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของ ทรี ดี Sketch นะครับ เลือก Spline นะครับ คลิกจุดนี้นะครับ ซึ่ง
ทำเหมือนกันเลยนะครับ
สัมพันธ์กับจุดนี้ครับ แล้วก็สัมพันธ์กับจุดนี้โอเคนะครับ กด อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ออกจากสเก็ตเลยนะครับ คลิกที่ว่างทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือก ทรี ดี Sketch นะครับ เลือก spline ก่อนนะ จุดนี้สัมพันธ์กับจุดนี้นะครับ สัมพันธ์กับจุดนี้ครับ กด ทรี ดี Sketch นะครับ Sketch เลยนะครับ คลิกที่ว่างทีหนึ่งแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ ทรี ดี Sketch ครั้ง เลือก Spline นะครับเลือกจุดนี้
อืมใช่
จุดนี้นะครับสัมพันธ์กับจุดนี้แล้วก็สัมพันธ์กับจุดนี้ กด เอส ซี ที่เป็นคีย์บอร์ดนะครับจะได้มาในแบบนี้นะครับออกจากสเก็ตแบบนี้คลิกที่ว่างทีหนึ่งนะครับได้มาสเก็ตแล้วนะครับ คลิกที่ว่างทีหนึ่งเลือก ทรี ดี Sketch ครั้งหนึ่งนะครับ เลือก Spline นะครับ คลิกจุดนี้นะครับปล่อยนี้แล้วก็ปล่อยนี้นะครับปล่อยทำงานกด อี เอส ซี ที่เป็นคีย์บอร์ดออกจากสเก็ตนะคลิกที่ว่างทีหนึ่งจะได้มาเจ็ดสเก็ตละมาสเก็ตสุดท้ายนะครับ ทรี ดี Sketch เลือก Spline นะครับ เลือกจุดนี้ สัมพันธ์กับจุดนี้แล้วก็สัมพันธ์กับจุดนี้ของสล็อตนะครับ กด อี เอส ซี ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ออกจากสเก็ตนะครับ คลิกที่ว่างที่หนึ่งนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสเก็ตที่เป็น guideline มาทั้งหมด แปด สเก็ตแบบนี้ครับ ปรับเป็นในส่วนของส่วนจุดดูนะครับ จะได้ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นี้เรามาใช้ tool ในส่วนของ feature นะครับ คลิกที่ feature
Feature
ไปที่ loft cut นะครับ เลือกโปรไฟล์เลยนะครับ เลือกโปรไฟล์นี้นะครับ แล้วก็อ่าโปรไฟล์นี้ จากนั้นมาที่ในส่วนของ guide curve นะครับ การเลือก curve ตัวนี้นะครับ curve นี้เส้น curve นะครับ สีดำนี้นะครับ ทั้งแปดเส้นนะครับ เจ็ดนะครับแปดนะครับ ทั้งหมดแปดเส้น หนึ่งถึงแปดนะครับ ที่เป็น ทรี ดี Sketch ของเรานะครับ จากนั้นอาจารย์ก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ จะได้ตัว sweep นะครับ ตัว loft นะครับ loft cut ที่สมบูรณ์นะครับ ที่มีความเนียนไปตามเส้น spline line ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเส้น guideline นะครับ ถ้าต้องการอยากให้รูปทรงไปตามเส้น guideline ใดนะครับ ควรที่จะสร้างเส้น guideline ตรงนั้นนะครับ นะครับทำให้ตัว loft นะตัว loft เนี่ยทำงานได้ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ในรูปทรงส่วนนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับนะฮะอาจารย์ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรูปทรงที่
ก่อนที่จะจากกันไปนะครับอาจารย์ก็จะมีในส่วนของ
สวยกว่าเดิมนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ของ Loft Cut นะครับ โอเคครับ งั้นผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ